แม่ไม่ได้เดินนานๆนี่ มาเดินนี่ถึงก็ขาสั่นนะ3 กิโลที่แบบว่าขาสั่นเลยนะ เริ่มจะขาตึง
ผู้ติดตามแต่ว่ายังไม่ได้ทักนะครับเพราะว่ายังมองไม่เห็นอยู่
เนี่ย
ที่บางครั้งมา มัน ทำบุญพอดีผมก็เกือบตื่นไม่ทัน
อันนี้คือเรามาบ้านเยเสอใช่ไหมครับ บ้านเยเสอ เดินบิณฑบาตเข้ามา
ตอนเด็กๆนะผมก็มาวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านสภาพเดิมอยู่ทุกอย่าง
อันนี้ก็เป็น บ้านนะฮะบ้านหลังเก่าของหลวงตาบุญชื่นนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ยายเสอซึ่งเป็นน้องสาวคนเล็กเนี่ย คนสุดท้องเนี่ยก็ พักอาศัยอยู่บ้านหลังนี้ นะครับนี่เป็นบ้านของหลวงตาบุญชื่นนะฮะ บ้านที่ท่านอยู่หลังแรกนะฮะเนี่ยตามดั้งเดิม ตั้งแต่เด็กๆยังคงสภาพเดิมนะฮะ บ้านไม้ยกพื้นสูง
ทางโน้นนะครับที่เห็นก็ เป็นสภาพที่เปลี่ยนแปลงไปพอสมควรนะครับแต่ว่าบริเวณ ต้นไม้ใบหญ้า
มีคนพิมพ์มาบอกทำไมพระไม่เห็นให้พร ก็ท่านบิณฑบาตวันนี้เนี่ยฮะก็ชาวบ้านก็ไปใส่บาตรเสร็จแล้วเนี่ยก็ ชาวบ้านก็จะเดินตามมาที่บ้านหลังนี้เนื่องจากว่ามีการนิมนต์นะครับ ขาบาตรอยู่ในรถ ขาบาตรตะวิ ขาบาตรอยู่เบาะหลังสามัญอ่ะ เร็ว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 ตะวิ ไปเลยไหวเลยเร็ว ไก่จอดนี่ก็ได้ จอดตรงนี้ก็ได้จอดได้ ก็มีการนิมนต์นะฮะเดี๋ยว นิมนต์ให้หลวงตาบุญชื่นเนี่ยมาฉันข้าวที่บ้านหลังนี้ฮะเพราะว่ามีการทำบุญตักบาตรแล้วก็ให้นิมนต์ที่ฉันที่นี่เลย นะครับซึ่งเป็นบ้านหลังเก่าที่ท่านได้อยู่ นะครับแล้วก็ บ้านหลังนี้เนี่ยนะฮะ เดิมทีหลวงตาบุญชื่นท่านอยู่ตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ยกให้น้องสาวคนเล็กท่านก็เป็นชื่อเยเสยนะฮะเยเสอ ไม้กันสั่นนี่จะไม่ได้เรื่องซะละ โอ้โหมีบ้านไม้ยกพื้นสูงฮะโอ้หลังมันเริ่มเทิ่มเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูข้างบนกันหน่อย โอ้โหบันไดไม้ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> โอ้ฝนตกนะข้างล่างเนี่ยฝนตกนะจะบอกก่อน ข้างล่างนี่ฝนตกเลยนะฮะ ไปปล่อย ทวิเอาของมาใส่บาตรเดี๋ยวไม่ทันเร็ว อยู่ข้างหลังด้วยข้างหลัง ข้างหลังข้างหลังใส่เร็วไม่ทันแล้ว ลืมไปเลยผมลืมไปเลยนะ นี่ฮะ3 ถุงของผมข้างหลังพี่วิ ของผม3 ถุง มา เอามาหมดเลยที่เราซื้อมาจากตลาดอะ แล้ว เดี๋ยวดิ เดี๋ยวเปิดไม้กันสั่นเดี้ยงแล้ว อ่ะของผมอะไร ทั้งหัวยกขึ้นลงหัวถวายแด่พระสงฆ์ที่กำลังตกแต่งให้ทาน อ่ะ
เอาไว้ทางรถแตนแล้วเนาะ
เดี๋ยวรอบสองแล้วมะได้รอบสองไหม ไปทางนู้นเลยปะ สวัสดีทุกคนนะครับ พัดลม ได้ไหม เบียดกันไม่เป็นไร
ตามมาเนี่ย
ครับ
ยังไม่หมด ยังไม่หมด แต่แล้ว ระวังขยะ
นี่แต่ยัง แต่บัตร
ยังไม่หมดครับปู่หมดแล้วยังข้างหลัง
ยังค่ะยัง
ปู่ยังนิมนต์ก่อน
อีกรอบหนึ่ง
ครับ
อันนี้แตะแล้ววางเลยนะครับ
ครับ
มีข้างหน้า3 คนนะครับ
ใส่บาตรเลย
แต่
แต่แล้วแต่
ใส่แล้วใส่แล้ว
ทุกรูปเลยแต่
แต่ทุกรูปเลยสาธุอ่ะไปแต่แล้วไว้ไหนให้แม่ขาวเลย สวัสดีครับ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 
ใส่บาตรแต่หมดหรือยังเอาทางนี้ก่อน ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยมาทางนี้ด้วยไปเลยไปเลยไปหา ครับอย่าเพิ่ง
หาที่นั่งก่อน เดี๋ยวไม้หักผมตัวใหญ่ด้วย เสียวจัง โอ้ไม้กันสั่นเดี้ยงซะแล้ว โอ้ นะฮะแม่ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของหลวงตาบุญชื่นนะฮะ ทำเลยเดี๋ยว ตาปากวางด้วยเด้อตา เลยตาเลย เอาละเอาละนั่นละเอาละ
ไม่ล้มเนาะ
ไม่ล้มไม่ล้ม
จริงๆเราน่าจะ
เข้ามา
ก็
จับ
ครับ
เต็มลำเลย นี่แต่บนนี้แหละ แต่บาทแล้ว เสื้อสวยเลยนะลายดอกไม้เนี่ยนะ ลายดอกไม้สีชมพูด้วยโหผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย สวยเชียว <laughs> สวัสดีแม่สวัสดีครับ โอ้คนมาฮะคนเริ่มมากันแล้วนะครับ โทษนะครับ โทษครับแม่ นั่งเลยนะแม่ ปุ๊บ สวัสดีครับ <laughs> น้องพัน
มาผู้ไทย
สวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีทุกคนนะฮะนี่เราก็อยู่บ้านของยายเสอนะฮะซึ่งเป็นน้องสาวของหลวงตาบุญชื่น เดิมทีเนี่ยหลังนี้เนี่ยก็เป็นบ้านของหลวงตาบุญชื่นนะฮะท่านก็ยกให้น้องสาวท่าน ก่อนที่ท่านจะ ลาอุปสมบทนะฮะ วันนี้ก็ท่านเดินบิณฑบาตนะครับ เดินบิณฑบาตมาที่บ้านหลังนี้เพราะว่ารับกิจนิมนต์ฮะมาฉัน ที่บ้านหลังนี้แล้วก็เพราะว่าฝนตกด้วยนะครับแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยที่มาใส่บาตรตามทางก็จะเดินตามมาบ้านหลังนี้เพื่อมารอรับพรที่บ้านหลังนี้ทีเดียวนะฮะพร้อมกัน
แม่สีก็มานั่งที่เสด็จ
อันนี้ก็หลวงตาบุญชื่นนะฮะพร้อมพระภิกษุแล้วก็สามเณรเนี่ยกำลังพิจารณาอาหารอยู่ อีกสักครู่ก็จะให้พรนะฮะ ครับ
โทษเด้อค่ะเด้อ
โหนี่ไม้ทั้งหลังนะเนาะ ไม้เนาะทั้งหลังนะเนาะ เก่ามากนะ โอ้ สังกะสีหลังคาสังกะสี
บ้านหลวงตาเลย
บ้านหลวงตาบ้านพ่อบ้านแม่ท่านเลย เก่าแก่เลยเนาะ ผมเสียวหักยังไม้เราตัวใหญ่ ไม่หักเนาะ อ้าวเดี๋ยวรับพรด้วยกันนะแม่เป็นภาพบรรยากาศที่ผมมาทันพอดีนะว่ายายเสอเนี่ยน้องสาวคนเล็กเนี่ยก็นิมนต์หลวงตาบุญชื่นนะครับบิณฑบาตเสร็จก็ให้มา นิมนต์ท่านมาฉันเช้าที่บ้านหลังนี้นะครับ เสียวร่วงนะ
เขาจะเอาขันข้างหลัง
อ๋อนะฮะ แม่เหยียบหน่อยผมนั่งด้วยอ่ะ ไม้กันสั่นก็สั่นจริงๆแม่ไม่ได้ใช้งานนานฮะจะพังซะแล้ว
นี่ประเกตเนี่ย อ๋อเรียนเราคือประเกต
สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะ มาทันเวลาพอดีเลยนะฮะมาถึงตี 4พอดีผมวันนี้ ฮะมีบุญเนาะมาทันพอดี ไม่ เรื่องคือนัดผอ.กรมเจ้าท่าพรุ่งนี้ <laughs> เลยมาก่อน มาใส่บาตรพอดี เสวินะฮะเสวิโอ้โหนี่นั่งเขียวอีเลย แม่ขาวเนี่ย ชื่นอกชื่นใจ จะไม่รับมาก็จะร้องไห้ ร้องตาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ขาวเนี่ยคนสวย
คิดถึงแม่ขาว
ตะวิบอกคิดถึงแม่ขาวปากหวาน เดี๋ยวนะท่านกำลังพิจารณาอาหารอยู่นะฮะ พิจารณาอาหารแล้วก็นำใส่ลงไปในบาตรที่ท่านเดินบิณฑบาตมานะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ท่านก็รับบาตรด้วยเพราะว่าท่านจะฉันเฉพาะอาหารที่ท่านรับบิณฑบาตนะ ถ้าท่านไม่รับบิณฑบาตเนี่ยท่านก็จะไม่ฉันนะฮะ ก็เป็นวัดที่ท่านปฏิบัติมาตลอดนะครับตั้งแต่ หลายปีมาแล้วนะฮะตั้งแต่ท่านบวช แล้วก็ ท่านก็เดินบิณฑบาตออกจากที่พักสงฆ์มาเมื่อเวลาตี 5นะฮะผมก็เดินตามมาด้วยนะครับแล้วก็ เดิน มาที่บ้านหลังเดิมที่ท่านเคยอยู่ตั้งแต่สมัยเด็กๆนะฮะเป็นบ้านพ่อบ้านแม่ของท่านเนาะ
ไปดัดแปลงแล้ว
ดัดแปลงแล้วนะสมัยก่อนนี้เป็นแบบนี้ไหมแม่
เป็นแบบนี้เลย
ก็เป็นแบบนี้นะเป็นไม้อย่างเงี้ยนะ
เป็นไม้อย่างนี้ดัดแปลงที่ว่าข้างบนมันจะผุจะพัง
โอ้โหเป็นจะ100 ปีแล้วมั้งเนี่ยหลังนี้
ไม่รู้อ่ะ
เออโอ้ ไม้ดีมากเลยเนาะอันนี้คนโอ้โหแล้วยกพื้นสูงนี่คนขึ้นมาอยู่บนนี้ประมาณแล้ว โอ้เยอะเลยนะแต่ว่าก็ผมเนี่ยเสียวหักจังเลยผมตัวใหญ่
โอ้ยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนี่ย
ใช่ใช่ไม่เป็นไรแข็งแรงทนทานมาก
หรอปลูกตั้งแต่กี่ปีแล้วเนี่ยหลังเนี่ย
โอ้ยไหนๆมาเห็นอยู่แล้ว
ตั้งแต่ เกิดมาก็เห็นอย่างนี้
เกิดมาก็เห็นแล้วแกอายุอะไรแล้วปีเนี้ย
โอ้ฉันอ่ะ43เลยอ่ะ
43แล้วโอ้แก่แล้ว
แก่แล้วนี่
เฒ่าแล้วเนาะ
รุ่นนี้ก็เกิดมาก็เห็น
เกิดมาเห็นแล้วแม่อายุอะไร
56
56 56เกิดมาเห็นแล้วเหรอ
เกิดมาก็เห็น
อายุเป็น 100 ปีแล้วมั้งบ้านหลังเนี้ยเนาะ
ตั้งแต่หลวงตาเป็นหนุ่มๆวัยรุ่น
ก็
โอ้ยถ้างั้นน่ะ100 ปีนะ
โอ้ยตั้งนานกว่านี้เนาะ
พ่อมั่นกันลูกคนที่สอง
ตามั่นก็อายุ81แล้ว คิดดูแล้วตั้ม
คนที่สองนะ
อ่า
มีอีกที่
เขาไอ้นั่นปรับปรุงใหม่แล้วแต่ก่อนมันเอ็นไปสักหน่อยก็ทำใหม่
อ๋อ
ก็ทำใหม่ ก็ยังอยู่สภาพ
ทำให้มันคงสภาพดีกว่าเก่า
ให้มันสภาพดี
อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะบริเวณบ้านเก่าของหลวงตาบุญชื่นนะฮะ เป็นบ้านเยเสือไปแล้วตอนนี้หลวงตาท่านยกให้เยเสือเนาะ
จ้ะ พี่น้องให้ญาติเสือไปหมด
ก็ท่านเดินบิณฑบาตมา <coughs> นะขออนุญาตฮะเดินบิณฑบาตมาตั้งแต่ตี 5นะจากที่พักสงฆ์เข้าหมู่บ้านเสาเล้าใหญ่เนี่ย นะครับก็มา รับกิจนิมนต์นะเพื่อมาฉัน เช้าที่บ้านหลังนี้นะครับแต่ว่าก็มีการรับบิณฑบาตนะฮะ ตลอดทางนะครับรวมถึงคนที่มาร่วมทำบุญในบ้านหลังนี้ก็ต้องมาใส่บาตรบนบ้านด้วยนะฮะ เดี๋ยวอีกสักครู่นี้ก็จะ รับพรพร้อมกัน